ยังอีกเนี่ย เอาเสียไร ใช้จ่ายทำมาหากินของแต่ละครอบครัว เศรษฐกิจพอเพียง พี่น้อง หาปลาได้ ครับช่วงนี้โควิดนะครับ ที่แรกก็ถือว่ามันจะหายไปแล้ว แต่รอบสองรอบสามมาอีก แล้วก็เช็คดูแล้ว ก็หนักหนาสากรรจ์นะครับสำหรับบ้านนอกยิ่งหากินลำบาก นะครับ ยิ่งมาเจอโควิดมารอบหนึ่งรอบสอง นะครับ ยิ่งออกไปไหนไม่ได้ การทำมาหากินนะครับ การใช้จ่ายมันก็ยิ่งลำบาก ไม่ไหวนะครับ การดำเนินชีวิตแต่ละครอบครัวนี่ยิ่งหนักหนาสากรรจ์ บางคนครอบครัวนี่ไม่มีอยู่ไม่กิน แต่สมาชิกหลายๆคน นะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยน่าสงสารเขาจริงๆนะครับ มาเจอโควิดอีกนะครับ เดี๋ยวนี้เกษตรกรที่ส่วนหนึ่งนะครับ ผม คิดว่าเขามีความหวังว่า เขาทำนาปรังนะเขาคิดว่ามีสถานการณ์นะครับ โควิดมาอย่างนี้นี่เขาทำนาปรังเขาว่า นาปรังเนี่ยมันจะมีราคาพอแก้ปัญหาเขาได้ไหม ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ว่ามีรัฐบาลดูแลไหมตรงนี้นะครับ เขาไม่มีอะไรที่จะช่วยเขาแล้วเขาทำนาปรัง แล้วมาเจอโควิด เขาจะอาศัยว่าขายนาปรังอ่ะ จะมีประทังนะครับ บางคนก็มีหนี้นะครับ มีหนี้ ราคาข้าวนะครับ เขาที่เขาเอาไปขายขณะนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้นะครับ 7 บาทกว่านะครับ7 บาท7 บาท 50นะครับ
ขาดทุน
ขาดแล้วนะครับ ขาดแล้วรถเกี่ยวไป รถปั่นเอาไปรถแก่ไปขายเอาไป ปุ๋ยเอาไปได้อะไรนะครับ7 บาท ขอนะครับ ขอให้รัฐบาลนะครับ ช่วยหน่อยให้อย่างน้อย11 บาทขึ้นไปนะครับ อยู่ได้ ช่วยหน่อย ช่วยชาวนาหน่อย เกษตรกรเขาหวังพึ่ง ถ้ามีรัฐบาลอยู่ขณะนี้ ขอฝากไปถึงรัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อยนะครับ ผมขอร้องด้วย ขอไหว้ด้วยนะครับ ถ้ามีรัฐบาลขอช่วยแก้หน่อย นะครับ เกษตรกร จะตายแล้ว คนไม่มีจะอยู่จะกินเลยจะทำยังไง ท่านมีเงินมีทอง มันไม่มีภาษาแล้วครับ แต่คนจะกินเช้ากินค่ำมันลำบาก มันจะตายอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วครับก็ฝากเอาไว้นะครับ